คลิปนี้จะพาไปดูถนนคนเดินและ street art ใหม่เอี่ยมจุดเช็คอินแห่งใหม่ล่าสุดของกรุงเทพมหานครครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม Boo Planet คลิปนี้ขอเปิดตัวอยู่ในซอย ในซอกของย่านสะพานเหล็กเก่านะครับคลองโอ่งอ่าง ซึ่งเขาปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้ว ตรงนี้เขาจะมีงาน ลอยกระทงนะครับ 29-31 ตุลาคม ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ คือจะบอกว่าเขาจะจัดเป็นถนนคนเดินนะครับ แล้วก็มี street art ให้เราถ่ายรูปกัน ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว ก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยนะฮะ MRT 3 ยอดนะครับ ก็เดินมาได้เลยนะครับ ถ้าใครจะมารถไฟฟ้านะครับ เป็นคลองโอ่งอ่าง ซึ่งปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ Boo Planet ก็เคยทำคลิปตรงนี้เยอะเลยนะครับ ตามหาฝาท่อลายศิลป์อาม่าโฮสเทลสำเพ็งกลางคืนนะครับคลองโอ่งอ่างกลางคืน ผมจะเดินลงไปดูนะครับ ตอนนี้เป็นบ่ายแก่ๆ4 โมงกว่านะฮะ ก็ ฝั่งนู้นยังเห็นตั้งร้านอะไรไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดฝาท่อลายศิลป์อันแรกก็คือ สวัสดีนะครับ แล้วก็มี street art ที่วาดโดยศิลปินดังๆ เพิ่ง เสร็จใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ ถนนคนเดินเนี่ยเขาจะมีต่อไปนะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงที่ผมไปถ่ายนะครับ 29 ถึง 31 เนี่ยก็จะมีงานลอยกระทง นะครับ ก็คงจะเหมือนหลาย ๆ ที่นะครับ ก็จะมีออกร้านมีกิจกรรม มีดนตรี มีงานแสดงวัฒนธรรมไทยนะครับ เรามาดู street art อันนี้กันก่อนนะครับ เอสินนะครับ สวยทีเดียวนะครับ มีอบังขี่เวสป้าสัญลักษณ์ของ ย่านพาหุรัดอะไรตรงนี้นะครับ ก็เดินต่อไปเห็นลายนั้นก็จะเป็นของ bonustmc นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ ดูสีสันสวยงามทีเดียวนะครับ ก็ร้านรวงยังตั้งไม่เสร็จนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายฝั่งนี้ก่อน ก็จะเป็นงานของ bonustmc นะครับ เห็นลายเส้นก็จะพอรู้แล้วนะครับ ก็สวยงาม เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบตรงนี้มากครับของกลุ่ม Happenning นะครับ มันจะเป็นลายเส้นที่ดู สวยงาม คือมันจะ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นไม้นะครับ ก็เหมือนจะเป็นแบบ ชั่วคราวนะฮะ คงต้องรีบมาถ่ายรูปกันนะฮะ กลัวว่าเขาจะเลื้อออกไปนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เพราะด้านหลังมันเป็นไม้วาดออกมา เป็นพวก ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนย่านนี้ในอดีตนะครับ ส่วนตัวก็ชอบมุมนี้ที่สุดเลยนะครับ ก็จะมีรูปสะพานหันในอดีตนะครับ ซึ่งเราจะเห็นที่เมืองมาริกานะครับ ชีวิตในยุค 90 นะครับ โอ่งอ่างนี้ต้องมีวักหน่อยนะ อันนี้ย่านเวิ้งนครเกษมนะครับ ปากคลองตลาดนะครับอาบังขายผ้าพาหุรัดนะครับ ก็จะเป็นแนวยาวไปเลยนะครับ จนถึงสะพานภานุพันธ์นะฮะที่เป็นถนน เยาวราชนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับด้านตรงข้ามที่เมื่อกี้เรา มองเห็นภาพไกลๆนะครับผมเดินมาถึงสะพานภานุพันธ์ตรงนี้เป็นถนนเยาวราชนะครับด้านนู้นย่านสะพานหันก็มีนะครับวางของกินเยอะแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ป้ายบอกเนี่ยเขาค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะร้านอาหารอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับป้ายถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างตั้งแต่ 30 ตุลาคมนะครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับอันนี้ผลงานของคุณ mauy และ MSV นะครับบรรยายลักษณะของผู้คนย่านนี้ได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับมีทั้งงิ้วมีทั้งอะไรล่ะคนอินเดียขายผ้านะครับดูม้วนผ้าสิครับสวยงามมากนะครับ ร้านที่เขาจะตั้งตรงนี้ก็มีขายพวกของเล่นขาย เครื่องดื่มอะไรนะครับก็จะคล้ายๆกับ สะพานเหล็กนะครับเขาก็ยังขายของแบบนี้อยู่พวกของเล่นพวกซอฟต์แวร์เกมนะครับอาจจะมีเสื้อผ้ามีอะไรนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ตามร้านตามตึกนะครับก็เปลี่ยนไปใครเคยเป็นวัยรุ่นในยุค 80 90 คงจะทันนะครับจะมาซื้อของสะพานเหล็กกัน เราเดินกันต่อไปนี้ Happenning นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานของ bigdel น่าจะเป็นตัวการ์ตูน ฮีโร่ขวัญใจ ในยุคนั้นนะครับอันนี้ผลงานของ Joker EB นะครับเขาบอกว่าคือลิเกหลวงสันนะครับโรงลิเกแห่งแรกของกรุงเทพนี่ผมเดินกลับมาฝั่งสะพานหันนะครับร้านรวงตั้งเยอะแล้วนะครับเป็นของกินเยอะเลยโต๊ะก็จะใช้เป็น รูปฝาท่อลายศิลป์นะครับเข้าใจทำดีทีเดียวซึ่งมี5ฝาท่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีพิธีเปิดงานนะฮะเห็นมีเวทีตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมคงไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะครับเพราะว่ามีธุระนะครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี street art อีกรูปหนึ่งซึ่งถือเป็นไฮไลท์เลยนะครับนี่นะครับ alexface นะครับน้องมาดีนะครับก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับย่านสะพานหันใกล้ๆกับเวทีนะครับก็เป็นจุดที่มีทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและอินเดียนะครับ พาหุรัตกับสำเพ็งนะครับอยู่ร่วมกัน เลยจากจุดนี้ไปทางด้านสะพานบพิตรพิมุข นะครับก็ร้านรวงก็น่าจะน้อยแล้วนะครับแล้วถ้าเราเดินต่อไปก็จะเป็นสะพานโอสถานนท์นะครับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของคลองโอ่งอ่างแต่ว่าจะทำทางเดินเชื่อมต่อกับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับเวลาสุดสัปดาห์หรือว่ามีเทศกาลเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเส้นทางเดินเท้าเชื่อมต่อกันนะครับสุดสัปดาห์หรือเทศกาลสวนลอยฟ้าก็อาจจะต้องเปิดให้ดึกหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็คงจะขอจบด้วยบรรยากาศของ ถนนคนเดินเนี่ยนะครับย่านสะพานหันนะครับผมหาป้ายที่เขาทำเป็นรูป The Beatles นะครับที่หน้าปก Abbey Road 4 คนน่ะแต่ว่าเอามาเลียนแบบทำเป็นถือถุง สำเพ็งถือม้วนผ้าสีๆเนี่ยหาไม่เจอใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับลอยกระทงถ้ายังไปทันก็เชิญแวะไปเที่ยวกันได้นะครับหรือว่าต่อไปก็ ตลาดนัดคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง Boo Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ